ทีนี้ครับจากข้อครหานะครับว่าทำไมไม่ดันรั้วไป และคนก็บอกว่าเอ๊ะพอมันกั้นรั้วแบบนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเลยนะครับวันนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการชี้แจงแล้วนะครับโดยยืนยันว่าแนวรั้วลวดหนาม เอาไว้ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความมั่นคงไม่ได้เป็นตัววัดเรื่องเขตแดนแต่อย่างใดนะครับ เมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้นี่เองครับ ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยได้ออกแถลงการนะครับ บอกว่าตามที่กองทัพได้ชี้แจงถึงปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยของไทยในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีการตั้งถิ่นฐานของชาวกัมพูชาและเข้ามาของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติตามภารกิจตามที่กองทัพบกได้มอบหมายเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม โดยทางศูนย์ของกองทัพภาคที่หนึ่งได้เริ่มปฏิบัติภารกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ดำเนินการผลักดันกำลังทหารฝ่ายตรงข้าม และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทย โดยยึดถือแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น เป็นหลักในการปฏิบัติภารกิจ ซึ่งขณะปฏิบัติการณที่หมายตรวจพบว่าทหารกัมพูชาและครอบครัวซึ่งทางหน่วยนะครับได้ผลักดันให้ออกนอกพื้นที่ไปโดยไม่ได้มีการใช้อาวุธแต่อย่างใด หลังจากดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ได้มีการวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวป้องกันทางยุทธวิธีให้กับกำลังพลของฝ่ายเรา ไม่ใช่เป็นการวางเพื่อกำหนดเส้นเขตแดน แต่สามารถควบคุมพื้นที่และหมู่บ้านชาวกัมพูชาได้ อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณที่ตั้งทางทหาร การป้องกันการลักลอบเข้าเมืองรวมถึงการกระทำผิดกฎหมายในรูปแบบต่างๆ การปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ได้ดำเนินการไปด้วยความระมัดระวังเนื่องจากในพื้นที่ปฏิบัติการมีชุมชนและที่พักอาศัยของชาวกัมพูชาบ้านหนองจานประมาณสองร้อยกว่าหลังคาเรือนที่รุกล้ำมายังฝั่งไทย ขณะที่เข้าปฏิบัติยังคงมีชาวกัมพูชาพักอาศัยอยู่ อันนี้ข้อมูลไม่ตรงกัน บางคนบอกว่าไอ้มันไม่มีคนอยู่แล้ว
เออตอน สามสี่ วันนั่นนะ
กองทัพภาคที่หนึ่งบอกยังคงมีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ไม่ได้อพยพออกไป แตกต่างจากพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง ดังนั้นมาตรการป้องกันการบาดเจ็บและสูญเสียทั้งต่อกำลังพลและประชาชนในพื้นที่จึงถูกนำมาใช้และปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ทางศูนย์ของกองทัพภาคที่หนึ่งยังวางรั้วลวดหนามหีบเพลงตามแนวภูมิประเทศในพื้นที่อื่นๆเพื่อเป็นมาตรการควบคุมและป้องกันการกระทำผิดกฎหมายข้ามชาติเช่นอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์และการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย โดยการวางเครื่องกีดขวางดังกล่าวเป็นไปตามหลักสากลซึ่งจะต้องมีพื้นที่ว่างระหว่างรั้วทั้งสองฝ่ายเพื่อเปิดช่องทางการติดต่อและเจรจาเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลฝ่ายเราที่ต้องสามารถตรวจการพื้นที่ได้ การวางเครื่องกีดขวางนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน ซึ่งเริ่มต้นจากการปัญหาในระยะยาวการแก้ปัญหาในระยะยาวเช่นการอพยพชุมชนออกจากพื้นที่อธิปไตยของไทยนั้นเกินขีดความสามารถทางการทหาร และจำเป็นต้องนำเข้าสู่การหารือในที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี และการประชุมระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลเพื่อหาทางออกในภาพรวม ปัจจุบันศูนย์ของกองทัพภาคที่หนึ่งได้วางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กระทรวงการต่างประเทศกรมกิจการชายแดนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและจังหวัดสระแก้ว แต่เนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการปฏิบัติตามข้อตกลงตามผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมณประเทศมาเลเซีย ทางศูนย์กองทัพภาคที่หนึ่งจึงอยู่ระหว่างรอการปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพบกและรัฐบาลเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทางกองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันที่จะปกป้องอธิปไตยและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามสายการบังคับบัญชาและหลักสากลอย่างรอบคอบในทุกมิติ ก็คือท่านก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูล ต่อจากทางกองทัพบกนะก่อนหน้านี้กองทัพบกก็นำสารนี้แหละออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วอันนี้มาในนามของกองทัพภาคที่หนึ่ง
อืม
ก็ย้ำว่า ตอนนี้มันเคลื่อนไม่ได้ฮะเพราะว่า มันเป็นตามข้อตกลงหยุดยิงอยู่หยุดตรงไหนตอนนั้นหยุดยิง ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นมันลุกขึ้นไม่ได้
อืม
ต้องรอคำสั่งจากทางทางกองทัพทางผู้บังคับบัญชา แล้วก็ย้ำว่ามันไม่ได้เป็นเส้นแบ่งเขตแดน มันเป็น รั้วลวดหนามเพื่อยุทธวิธีเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ไม่ใช่ว่ารั้วลวดหนามนี้นี่คือแดนไทยไม่ใช่
อ่า
ก็ป้องกันไว้เพื่อความปลอดภัยของทหารเรา
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่กองทัพภาคที่หนึ่งออกมาแจงอย่างเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
อย่างละเอียดออกมาแบบนี้นะครับว่าทำไมถึงยังเขยื้อนไม่ได้นะครับ